สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงค่ะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 การงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งคนที่ว่างงานอยู่ต้องการหางานนะคะ คนที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการหรือเอกชน และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ภาพรวมการงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในเดือนสิงหาคมเป็นยังไงเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เดทค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ภาพรวมการงานของคุณในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 นี้สำหรับใครที่ว่างงานและต้องการหางาน ในเดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่ารับพิจารณา ในเรื่องราวของการรับทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะ ยิ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยทำงานหรือว่าไปสมัครงานนะคะ ในองค์กรต่างชาติ งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง งานที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ ก็มองว่าเป็นโอกาสที่จะได้งานจำพวกที่ไม่ได้กล่าวไปแล้วนะคะเนาะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาค่ะ แล้วก็อยากจะเขาเรียกว่า ถ้าหากว่าคุณทำดีเนี่ย งานตรงเนี้ยที่คุณจะได้ในช่วงสิงหาคมนี้นะคะ น่าจะเป็นงานที่มั่นคงแล้วก็ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะสำหรับใครที่เป็นพนักงานประจำนะคะ พนักงานเงินเดือน ไม่ว่าจะรับราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในช่วงเดือน สิงหาคม 2567 นี้นะคะสำหรับชาวราศีกันลัคนากัน มองว่านะคะ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เดินทางเนื่องจากการงาน อาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ที่เข้ามานะคะ ในเดือนนี้ใครที่เดินทางอยู่แล้วนะคะ ก็จะเดินทางบ่อยขึ้น ใครที่ไม่เคยเดินทางก็จะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ แล้วก็การงานเนี่ยยังมีความมั่นคงดี แล้วก็อยากให้รอบคอบกับการงาน กับงานที่ทำตามภาระหน้าที่ความรับผิดชอบให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ อุปสรรคปัญหาตรงนี้อาจจะมีความล่าช้านะคะดำเนินการล่าช้าบ้างในเรื่องราวของการงาน หรือว่าการส่งต่องาน ดังนั้นนะคะมองว่าการสื่อสารช่วยได้นะคะ สื่อสารสำคัญนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจออฟไลน์หรือออนไลน์ก็แล้วแต่นะคะ ในเดือนนี้นะ คุณน่าจะมีการวางแผนที่จะได้ลงทุนใหม่ นะคะ กับ อาจจะมีการลงทุนเพิ่ม ลงทุนเพื่อที่จะผลิตนะคะ หรือ ออกบริการใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคม นะคะ หรือมีโปรเจกต์ใหม่ที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ ขยับขยายไปประเทศเพื่อนบ้าน โกอินเตอร์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่หมายมองว่าจะยังไม่ได้มีการ take action ใดๆในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นการวางแผนก่อน ประมาณนี้ ส่วนลูกน้องบริวารเนี่ยนะคะ ก็มองว่ายังอยู่ในกฎในระเบียบ ยังสามารถที่จะควบคุมดูแลได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการเงินนะคะ การเงินและโชคลาภของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 นะคะ การเงินและโชคลาภเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ จะบอกว่า The Fool ไม่ใช่ Hangman นะคะ เป็นไพ่ Hangman ค่ะ 2ถ้วยนะคะ 10ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ การเงินและโชคลาภของคุณในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 นี้ สำหรับในเรื่องราวของการเงินนะคะ มองว่า ทำเท่าไหร่ ได้เท่านั้น <laughs> นะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่เนี่ยการเงินยังมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้องแบกนะคะ ที่จะต้องรับผิดชอบอยู่ แต่คุณสามารถที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินได้นะคะ แล้วก็โชคลาภเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีกันลัคนากันยังไม่มีเข้ามาแบบโดดเด่นนะคะ ยิ่งจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วนะคะ ยิ่งน้อยมากๆเลยแทบจะไม่มีนะคะ แต่โชคของคุณจะมาจากการให้ความช่วยเหลือ connection หรือว่าเป็นในเรื่องราวของลาภปากซะมากกว่านะคะสำหรับชาวราศีกันลัคนากัน การเงินจะหมดไปกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะหรือของขวัญของฝากของกำนัลอะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 นะคะจะเป็นอย่างไรอีกบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ ไพ่4ดาบนะคะ ไพ่ The World ค่ะ และเป็นไพ่7ถ้วยชาวราศีกันลัคนากันนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับคุณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ไพ่อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ สุขภาพนะคะ เนาะเรื่องความเจ็บป่วยนะคะ การ ถ้าหากว่าคุณ เจ็บป่วยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้แบบแอดมิดนะคะนอนพักรักษาตัวยาวๆเลยถ้าหากว่าใครมีโรคประจำตัวอันนี้ต้อง follow up ให้ดีนะคะสำหรับชาวกันเนาะแล้วก็ การเดินทางนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะก็มองว่าอาจจะต้องเผื่อเวลานิดนึงนะคะอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องราวของการเดินทางอยู่บ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอบคอบแล้วก็วางแผนให้ดีนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมลงคอร์สเพิ่มความรู้เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองในเดือนนี้เหมาะเลยนะคะชาวกันนะคะลงได้เลยทำได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันลัคนากันไพ่อยากจะแนะนำนะคะในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะให้กับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 นะคะไพ่แนะนำให้ชาวกันทำบุญเสริมดวงเรื่องใดบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ5ไม้เท้านะคะ2เหรียญค่ะ และเป็นไพ่ The High Priestess นะคะชาวราศีกันลัคนากันในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะไพ่ทาโร่แนะนำคือ1เลยนะคะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะเกี่ยวกับน้ำนะคะเนาะแล้วก็ในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะคุณสามารถที่จะ ถวายหลอดไฟถวายเทียนนะคะ จุดน้ำมันตะเกียงแบบนี้ได้นะคะทำบุญเกี่ยวกับ ศพไร้ญาตินะคะ บริจาคโลงศพผ้าห่อศพแบบนี้ได้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ ยารักษาโรคนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 นี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ